สวัสดีเด้อจ้า สวัสดีทุกคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับเอื้อย Tutaphafan ตอนเช้าๆค่ะ สวัสดีตอนเช้า มา อากาศดีดีค่ะมื้อนี้หั่น เอื้อยได้พามาเอ็ดเตอเอื้อยได้พามากินกล้วยค่ะ มาเด้อเพิ่นน่ะมากินผลไม้นำเอื้อยก็มาค่ะ เมื่อกี้นี้เพิ่นนั่งอยู่ดีๆเพิ่นได้ยินเสียงคนกดกิ่ง ออกไปเบิ่ง แฟนเอื้อยเพิ่นกดอันเพิ่นเพิ่นซ่อมเนาะค่ะเนาะเพิ่นเบิ่งอันกดว่าเสียงมันดังบ่ดังซั้นเอื้อยก็นึกว่าคนมันมาส่งของ แฟนเอื้อยก็เลยบอกโอ้เฮาขอโทษเพราะว่า <laughs> เอื้อยก็เลยเข้ามาค่ะมาพามากินกล้วยต่อเนาะค่ะเนาะอืมแซ่บๆค่ะบัดนี้ก็เอื้อยก็นำไปส่งหนังสือพิมพ์อันผู้เฒ่าเด้อค่ะบัดนี้ อันเอื้อย Tutaphafan ก็สิบอกว่าขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ที่มาติดตามเบิ่งคลิปเอื้อยค่ะ ทั้งอัน เพื่อนฝูงเนาะค่ะเนาะหรือว่าคนที่ว่าบ่บ่เคยเห็นกันก็เพิ่นก็ยังมากดติดตามเอื้อยก็เอื้อยก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายหลายค่ะ แล้วก็ ที่มาเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะได้ทำคลิปอันธรรมชาติเนาะค่ะเนาะคลิปอัน แบบอัน ชีวิตปกปกติประจำวันเนาะค่ะเนาะที่ว่าอัน เป็นไปทำตามธรรมชาติของอันการดำรงชีวิตเนาะค่ะเนาะบ่ได้ บ่ได้มีการแต่งเสริมแต่งหั้นแต่งนี้ค่ะ อันเลอเป็นแบบเลยก็ทำแบบเอื้อยนั่งกินอันกาแฟแบบเลอเอื้อยก็ถ่ายออกมาแบบนั้น เอื้อยกินกล้วยแบบเลอเอื้อยก็ถ่ายออกมาแบบนั้นค่ะเพราะมันเป็นบุคลิกของ ของแต่ละบุคคลเนาะค่ะเนาะ เราก็บ่ได้ไปเลียนแบบเพิ่นเด้อค่ะ ก็ทำด้วยใจรักทำด้วยที่ว่าเรา เอื้อยคิดว่าเอออันนี้มันเป็นสไตล์ของเอื้อย Tutaphafan เราตื่นขึ้นมาเราเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี้คันผู้ใดมา อันมาเบิ่งเอื้อยก็เพลินๆม่วนๆก็เอื้อยก็ขอบคุณหลายๆหลายๆเด้อจ้ะเด้อ มีแต่คำว่าขอบคุณค่ะ เพราะว่าอัน มันเป็นการสื่อสารทางอันมันเป็นโลกสมัยใหม่เนาะค่ะโลกโซเชียลมันเร็วค่ะ อัดปั๊บค่ะถ้าบ่ได้ตัดแต่งบ่ได้เฮ็ดเตอก็ลงปั๊บก็ถ้าคนกดเบิ่งก็เจอปั๊บเนาะค่ะเนาะลางเทื่อก็หน้าตาอัน มันๆบ่ได้แต่งเตอมันเป็นธรรมชาติถ้าว่าเราน่ะไปตบไปแต่งไปอันนั้นมัน มันบ่แม่นสไตล์ของเอื้อยเนาะค่ะเนาะเอื้อยมันเป็นแบบนี้ซี้นี่น่ะค่ะ ก็ม่วนๆคุยกันอันเว้าม่วนเว้าหัวกันแด่สาระก็มีแด่บางคลิปก็อันเป็นแบบจอยกันเนาะค่ะเนาะ enjoy เนาะค่ะเนาะเบิ่งกันไปม่วนๆ ก็ ขอบคุณทุกคนค่ะ Thank you ทุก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 คนเลยเด้อจ้ะเด้อเอาค่ะบัดนี้ก็เอื้อยน่ะไปส่งหนังสือพิมพ์แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อสวัสดีเด้อจ้า สวัสดีค่ะ